สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Kru Jai ใจดีนะคะ จะมารีวิวมาแนะนำการใส่โฆษณาสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะ เพื่อนๆบางคนอาจจะเก่งแล้วทำเป็นแล้วนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ Kru Jai จะมาพูดถึง การใส่โฆษณาสำหรับ เพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงยูทูบเบอร์มือใหม่ ที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะ ว่าเราจะไปใส่โฆษณายังไง ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเพื่อนจะต้องไปที่ Google Chrome นะคะ ไปไปที่ Google Chrome แล้วก็เราก็เข้าไปจะเป็นหน้าตา เข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ นะคะ เป็นหน้าตาที่เป็นช่อง YouTube เล็กๆๆๆแบบนี้แหละนะคะ เราก็ไปกดที่รูปโปรไฟล์ของเราเองนะคะ มุมด้านขวานะคะ กดเข้าไปที่ที่ที่โปรไฟล์ของเราด้านขวานะคะ ด้านขวาของโทรศัพท์นะนะ เราก็แตะเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปที่ Creator พอไปที่ Creator เสร็จแล้ว ก็จะเป็นรูป ช่องของเราอะค่ะ ช่องของเรา ช่องของเราก็ไปเลือกที่ ทีนี้ไปเลือกที่ด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือเรียงลงมา ให้ไปจิ้มที่วิดีโอ พอเราไปจิ้มที่วิดีโอที่วิดีโอ เสร็จแล้ว รูปรูปคลิปวิดีโอของเราก็จะเรียงกันเป็นแถวลงมา แล้วก็ไปเลือก เลือกข้อความที่อยู่ด้านข้างๆวิดีโอที่เราจะไปตั้งโฆษณาค่ะ กดเข้าไป วิดีโอที่เราต้องการทำก็จะมีตัว S นะคะ พอเรากดเข้าไปมีตัว S ใช่ไหมใช่ไหมคะ เราก็จะไปเจอหน้าตาของโฆษณาที่เรายังไม่ได้ตั้งรายได้ค่ะ จะเห็นคำว่าปิดนะคะ คำว่าปิดนะคะ เราจิ้มเข้าไปเราก็ไปเปิดนะคะ เปิดเสร็จแล้วเราก็สังเกตด้านล่างจะมีคำว่าถัดไปนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะถามเราว่าเนื้อหาของวิดีโอเราน่ะเป็นยังไง วิดีโอเราถูกต้องทุกอย่างไม่มีความรุนแรงไม่มีอะไรเราก็ กดไปที่ ด้านล่างสุดจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่แล้วแตะคำว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพื่อน เลื่อนไปด้านขวามือจะมีคำว่าส่ง เราก็แตะเข้าไปที่คำว่าส่งนะคะ พอเราส่งรอสักพักหนึ่งนะคะรอสักพักหนึ่ง พอเราส่งปุ๊บ ตัว S ที่เราเห็นนั้นจะขึ้นเป็นสีเขียว นะคะ แต่อันดับแรกก็จะมีโฆษณาทับซ้อนเราก็แตะเข้าไปที่เป็นเครื่องหมายถูกการ์ดผู้สนับสนุนก็แตะเข้าไปนะคะจากนั้นเราก็เลื่อนเลื่อนนิดนึงแล้วก็จะมีคำว่า โฆษณาวิดีโอข้ามได้เราก็แตะนะคะแตะ เราก็จะมีวิดีโอเริ่มเล่น แล้วก็ จะมี ระหว่างเล่นวิดีโอ แตะแตะสี่เหลี่ยมให้เป็นให้เป็นเครื่องหมายถูกทั้งสามช่องนะคะ โฆษณาตอนกลางระหว่างเล่นวิดีโอจะมีสีฟ้าฟ้าขึ้นมานะคะ จะมีตัวหนังสือสีฟ้าเราก็แตะเข้าไปตรงตัวหนังสือสีฟ้านะคะพอเราแตะเข้าไปปุ๊บ เขาจะมีข้อความขึ้นมาให้เราตั้งโฆษณานะคะ แล้วก็เข็มอะค่ะเข็มเนี่ยจะอยู่อยู่อันแรกใช่ไหมคะ พอเข็มอะพอเราเจอเข็มแล้วก็ไปคลิกที่เข็มแล้วก็สามารถเลื่อนเข็มไปตั้งตามที่เราต้องการได้เลยไปลากเข็มตัวนั้นนะคะไปวางตามที่เราต้องการได้เลยสมมติเราต้องการที่จะวางวิดีโอเริ่มเล่น วิดีโอเริ่มเล่นเนี่ยเขาตั้งให้เราอยู่แล้วนะคะต้นวิดีโอท้ายวิดีโอเขาจะตั้งให้เราอยู่แล้วสมมติเราใส่ไปที่สองนาทีวิดีโอเล่นไปแล้วสองนาที เราก็ลากเข็มไปที่สองนาที พอลากเข็มไปที่สองนาทีปุ๊บเราก็วางเข็มไว้เสร็จแล้วเราก็ไป คลิกตรงเครื่องหมายบวกข้างบนนะคะ คลิกคลิกข้างบนคลิกคลิกเครื่องหมายบวกข้างบนเสร็จแล้วเขาก็จะบอกเราว่า วิดีโอเราจะหยุดเล่นนาทีอ่าจะจะหยุดโฆษณา อ่าในช่วงเวลากี่นาทีของวิดีโอนะคะตรงนั้นนะคะ แล้วก็วิธีการตั้งโฆษณากลางนั้นนะคะบางที บางทีเขาไม่มีที่จริงเขาจะต้องมีท้ายมีหัวมีท้ายให้เราใช่ไหมคะแต่วิดีโอของเราบางทีไม่มีท้ายดังนั้นเราก็เลื่อนเข็มเลยนะคะ เราอยากให้มีท้ายก็คือบังคับเลยนะคะบังคับเราต้องการจะมีโฆษณาท้ายเนี่ยเราก็เลื่อนไปเลยถ้าเราตั้งกลางแล้ว อ่าโฆษณาของเราไม่มีตรงท้ายอะค่ะเราก็เลื่อนไปให้สุดแล้วก็เราก็ไปคลิกตรงบวกโฆษณานะคะทั้งตรงข้างบนนะคะตรง ค่ะเพื่อนๆพอเรา ลงโฆษณาตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็สังเกตคำว่าดำเนินการต่อคลิกเข้าไปดำเนินการต่อ พอคลิกเข้าไปดำเนินการต่อแล้วเราจะเจอคำว่าบันทึกที่มุมด้านขวานะคะ เจอคำว่าบันทึกแล้วเราก็กดเข้าไปคำว่าบันทึกอันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการในการลงโฆษณาของเรานะคะในคลิปวิดีโอของเราก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แค่นี้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Kru Jai ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนมือใหม่เพื่อนยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะยูทูบเบอร์ป้ายแดง ที่ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไปตั้งโฆษณายังไงนะคะเข้าไปตรงนี้ก็จะเข้าใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอแล้วมีข้อสงสัยอะไรนะคะมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะถ้าตอบได้ Kru Jai ก็จะตอบ ด้วยความเต็มใจนะคะถ้าตอบไม่ได้ Kru Jai ก็จะไป สอบถามมาตอบเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังแรงใจให้ Kru Jai นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน ไม่มากก็น้อยนะคะ Kru Jai ก็ขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ